น่ารักมากเลยลูก นั่งด้วยกัน นั่งด้วยกัน ท่าเดียวกัน นั่งด้วยกัน ท่าเดียวกัน ซ้ำซ่า ซ้ำซ่าเอ้ย ซ้ำซ่า เก่งจังเลยลูก ฮะ รักพี่วิเศษเหรอลูก รักน้องวิเศษเหรอ ซ้ำซ่าเป็นพี่วิเศษนะคะ ซ้ำซ่าเป็นพี่ ซ้ำซ่าสี่ปีกว่าละ วิเศษสองปีกว่า นั่งด้วยกัน ทำท่านั่งเหมือนกัน <laughs> เข้ามา ไม่ไม่สวัสดีครับ <laughs> แม่ลูกคู่เหมือน <laughs> นอนท่าเดียวกัน <laughs> อืม นอนท่าเดียวกันครับ <laughs> แม่ลูกคู่เหมือน เอ นอน นอนคุยกัน วันนี้วิเศษทำอะไรบ้าง ฮะ วันนี้วิเศษทำอะไรบ้าง วันนี้ตื่นเช้ามาแม่ก็ทำกายภาพบำบัดให้หนูครับ เนี่ย แล้วไงต่ออีก แล้วแม่ก็ไปตักอื้อตักฉี่ครับ แล้วไงต่ออีก แล้วแม่ก็มาป้อนข้าวหนูครับ <laughs> ใช่ไหม ใช่ป่ะลูก เห็นไหม <laughs> ตอบหน่อย ตอบหน่อยเร็ว <laughs> ข้าวหนูเสร็จแล้วทำอะไรอีก ฮะ ข้าวหนูทำอะไรอีก มันข้าวหนูแล้วก็ทำคลิปครับ <laughs> เอ๊ะ ตอนนี้ ตอนนี้มา มานี่มา ใหม่ๆก็มาอยู่ด้วยนะคะ ใหม่ๆก็มาอยู่ด้วย ห้องนี้ก็มีใหม่ๆ มีวิเศษ มีข้าวสวย ใช่ไหม ใช่ไหมลูก เอ้ย นั่งกันกับแม่ เก่งมากเลย หน้าตาจิ้มลิ้ม ดูหน้าตาเขาสิ หน้าตาจิ้มลิ้มเลย หน้าตาจิ้มลิ้มเลย มือข้างหน้านี่แบ เห็นไหมคะ มือข้างหน้านี่แบ แบแล้ว เริ่มแบได้แล้วนะคะ บนอะไรบนง่ำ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  วันนี้ข้าวใหม่อาบน้ำ อาบน้ำให้ข้าวใหม่นะคะ ข้าวใหม่อาบน้ำข้าวใหม่สบายตัวเลย ใช่ไหมใหม่ๆแม่ดูใหม่ๆสิ นี่ไงใหม่ๆ <laughs> ใหม่ๆ ใหม่ๆ ไหนครับอาบน้ำแล้วสบายตัวเลยเหรอลูก ฮะ อาบน้ำแล้วสบายตัวเลยเหรอ แม่ทำกับข้าววันนี้แม่ทำแกงเขียวหวานนะคะ มือนึงอุ้มมือนึงทำกับข้าวนะคะติดแม่เดี๋ยวนี้เขาตั้งแต่เขาทำหมันแล้วเนี่ยเขาจะติดแม่มากเลยนะคะเขาจะไม่ร้องไม่ไปไหนเลยนะคะตามหาแต่แม่เรียกแต่แม่ไม่ต้องมาอุ้มอุ้มไปทำกับข้าวไปนะคะเนี่ย เนี่ย เสร็จแล้วก็มานอน นั่งหลับตรงนั้นให้นอนอ่าที่ปูไว้ก็ไม่นอนนะคะ ก็ไปเรื่อยก็ไปนอนของเขาเองใต้เตียงนู่นน่ะ ส่วนวิเศษก็อยู่กับแม่ วิเศษก็อยู่กับแม่ใช่ไหม นอนบ้างนั่งบ้างสลับกันไปเนาะ ยังง่วงอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยตา <laughs> ตาจะหลับแล้ว ตาจะหลับแล้ว เอ้ยจะหลับแล้วล่ะ จะหลับแล้วล่ะ อืม จะหลับแล้วใช่ไหม ส้มซ่าก็เอามาอยู่ที่นี่นะคะมากินข้าวเสร็จแล้วก็ร้องนั่งหน้าประตู อยากกลับ ก็เลยเอาเข้าไปไว้ในบ้านข้างในนะคะอ้าวหลับแล้วหลับทางในแล้วครับ หลับแล้วครับงั้นนอนก่อนครับไป นอนก่อนเนาะตอนเย็นก็ค่อยตื่นมาหม่ำข้าวนะป้อนน้ำแล้วนะคะ ไป แค่นี้ครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ